เมื่อช่วงที่แล้วขอแสดงความเสียใจกับน้องใหม่คุณภูวินด้วยนะครับต่อไปเรามาลุ้นกันว่าเชฟเมาส์กับเชฟหงจะเป็นโต๊ะอีหรือว่าจะเป็นโต๊ะอร่อยทั้งคู่กันแน่ไปลุ้นกันครับ
เต็มตัว ชิมครับ
ปลาฉลามผัดชา
คุณสองคนมั่นใจโต๊ะหมายเลขสองเหรอ
มั่นใจมากครับ
เพราะ
โอ้โหเขาโฟล์มากเลยถามอะไรเขาตอบแบบฉะฉานตอบธรรมชาติ
มั่นใจทุกอย่างที่เขาพูด
ไม่ทุกอย่างแต่มั่นใจ
มั่นใจ
เป๋าฮื้อแม่เจียน
คุณมั่นใจเขาไหมคุณมั่นใจเขาไหม
คือมันมีทั้งมั่นใจและไม่มั่นใจ
แล้วแล้วเฮียล่ะมั่นใจตัวเองไหม
ชีวิตยังไม่เคยมั่นใจตัวเอง
ยังไง ยังไง
อร่อย
อร่อยโต๊ะอร่อยทั้งคู่ครับโต๊ะอร่อย
เกือบแล้ว
อร่อยทั้งคู่เลย
อร่อยเลย
ซวยคนเดียวเลยอ่ะ
อันนี้คือต้อนรับน้องใหม่เหรอครับ
ต้อนรับน้องใหม่มากอ่ะ
อืมรสชาติดีเลยอ่ะ
อร่อย
มันจะมีความ เค็มนำแบบสไตล์จีนเลยเนี่ย
เบาๆ
แท้ๆเลย
แม่เมาเชิญตรงนี้ฮะ อยากรู้แล้วว่ามาจากร้านอะไรอ่ะที่มีทุกอย่างสิ่งขนาดนี้
จริง
ตอนนี้อยู่ริมถนนแล้วก็เข้าไปในซอยด้วย
เคยอยู่กลางถนนมาก่อน
เคยอยู่กลางถนนมาก่อนเวลาขายก็ เรารถบรรทุกอยู่อ่ะมาจากร้านอะไรครับ
ร้านขนมหม้อแกงแม่กิมลังเพชรบุรี
อันนี้เห็นไหมบอกว่าเราสักกินนั่นแหละ
นอกนอกนอกเหนือจากมีขนมหม้อแกงแล้วเนี่ย ตอนนี้ไปเปิดหลงรักนาอยู่ข้างในมีรับจัดเลี้ยงมีดู
ไอ้ที่เห็นอยู่ที่ในรูปอันนั้น อันนั้นคือหลงรักนา
อยู่กลางทุ่งนาแล้วก็วิวหันไปทางทุ่งนาแล้วก็เนื้อที่ยี่สิบกว่าไร่แล้วก็มีผักออร์แกนิกมีอะไรทุกอย่าง
แล้ว ตระกูลแม่กิมทั้งหลายเป็นพี่น้องกันหมด
แม่กิมลังกับพี่กิมไลหัวปีท้ายปีแม่กิมอื่นไม่ทราบค่ะ
อ๋อ
เป็นกิมลังกับกิมไลท์สองท่านใช่ไหมครับ
แม่กิมอื่นอาจจะมาทำเฉยๆจริงๆไลท์กับไลท์กับหลัง
ของทำตั้งแต่ยายค่ะแล้วมาแม่แม่ก็จะเป็นแม่กิมลังแม่กิมไลท์แต่มามาเรียนอาหารแล้วก็กลับมาต่อยอดทำเป็นเบเกอรี่มีอาหารมีอะไร
ตั้งเป็นแม่กิมเมาส์เนาะที่บอก แม่กิมเมาส์
เออแล้วไอ้ตัวเครื่องเพื่อนนั้นใช้ทำขนมอะไร
ใช้ตีตีตีไข่ตอนเด็กๆตั้งแต่เด็กก็คือตีขนมสาลี่
สาลี่
เขาก็จะใส่กระป๋องกระป๋องใส่หม้อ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 เคลือบแล้วก็ตี ตีในหม้อเคลือบ
เป็นทรงสูงขึ้นมาก็ใช้ไม้นั่นตีเข้าไป
เอ้าวันนี้นะฮะมามอบกันหน่อย ปลาฉลามผัดชาจากร้านแม่กิมหลังได้ผ่านการรับรองเป็นเมนูโต๊ะอร่อยครับ
และนี่คือเชฟตัวจริงของเราเชฟเมาจากร้านแม่กิมหลังเป็นร้านที่ใครๆก็ต้องรู้จักเพราะมีทั้งขนมหม้อแกงแล้วก็ยังมีเมนูอาหารอีกมากมายถ้าคุณผู้ชมสนใจติดต่อได้ที่ Facebook แม่กิมหลังหรือโทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า หก เจ็ด ห้า เก้า แปด นอกจากนี้ทางร้านยังมีเมนูแนะนำที่น่าสนใจอีกก็คือไก่ผัดขิงกับเขียวหวานหน่อไม้ไก่ให้ได้ทานกันอีกด้วยละครับ ต่อไปเราไปทำความรู้จักกับเชฟฮงกันดีกว่าครับ
เชิญฮะเฮีย
เฮียฮง
เฮีย
ครับผมจำผมไม่ได้
ไอ้ภาพนั้นน่ะ อะจำผมไม่ได้คืออะไร
เจอกันบ่อย
เจอกันบ่อยเหรอเขาไปกินที่ร้านเหรอ
ครับใช่ครับ
จริงเหรอเฮีย
เฮียมาจากร้าน
ลีเหล่าหงีเก่าตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นลีเหล่าฮง
อ๋อร้านลีเหล่าหงี
ครับผม
วันนี้เป็นลีเหล่าฮง
พอดีคุณพ่อผมเสียไปแล้ว สิงแสก็ดูไว้บอกว่าให้เปลี่ยนเป็นชื่อผมอ่ะเป็นบริหารแทนผมก็เลยเปลี่ยนชื่อเป็นลีเหล่าฮง
อ๋อ
ก่อนคุณนิวเขาไปทานบ่อย
อ๋อ
ครับชั้นเดียวเขาบอกถูกครับเป็นร้านชั้นเดียวทั้งหมด
แล้วก็เปลี่ยนที่ด้วย
ก็ไม่อยู่ที่เดิมทั้งหมด
แต่ปรับใหม่เลย
ปรับปรุงใหม่อะไรใหม่
ไม่เพราะว่าบ้านผมอ่ะไอ้คนอาจจะไม่รู้เป็นฝั่งคุณแม่ผมเป็นคนจีนก็จะทานอาหารจีนบ่อย
แล้วร้านมันสรุปมันกี่ปีแล้วหกสิบเท่าไหร่
จริงๆอ่ะผมทำอาชีพทำภัตตาคารเนี่ยมาหกสิบปีเอ่อตั้งแต่รุ่นพ่อผมมาหกสิบปีแต่ผมเปิดร้านมาสามสิบกว่าปีแล้วเฉพาะตัวผมเอง
เฉพาะตัวของ
ใช่ครับใช่ครับผมก็ตั้งอยู่บนถนนเจริญราษฎร์นะครับผมสาทรตัดพระรามสามก็อยากจะเรียนเชิญนะฮะท่านผู้ชมที่ดูรายการลองมาทานอาหารจานนี้ดูเรามีเซตเมนูนะฮะหลายเซตร้านผมเนี่ยส่วนมากจะขายอาหารเป็นครอบครัว นะฮะ
เมนูเป๋าฮื้อเม็ดเจียนจากภัตตาคารลีเหล่าฮงได้ผ่านการรับรองเป็นเมนูโต๊ะอร่อยครับ
และนี่คือเชฟตัวจริงของเราเชฟฮงจากร้านภัตตาคารลีเหล่าฮงเป็นร้านอาหารจีนที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวด้วยการตกแต่งสไตล์หรูหราให้บรรยากาศอบอุ่นเหมาะกับไปทานกับครอบครัวสุดๆหากผู้ชมท่านใดสนใจติดต่อได้ที่ Facebook ภัตตาคารลีเหล่าฮงลีเหล่าฮง Chinese Restaurant หรือโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ สี่ สี่ สอง ศูนย์ สี่ นอกจากนี้ทางร้านยังมีเมนูแนะนำอีกก็คือเป็ดปักกิ่งหรือเป็ดกีตาร์ให้ได้ทานกันอีกด้วยล่ะครับ
วันนี้มีเชฟอร่อยสองโต๊ะนะครับผมต้องขอบคุณนะครับเชฟเมาส์และเชฟฮงครับ ขอบคุณนะครับเชฟตัวปลอมหนึ่งเดียวของเรานะครับเชฟสันครับ ขอบคุณนะครับผมนักชิมของเราทั้งห้าท่านครับ เอ็นดูนะพลาดอยู่คนเดียวทั้งหมดได้กินอร่อยหมดเลยไม่อร่อยคนเดียวอ่ะวันนี้ถือว่าอเนจอนาถมาก
พวกพี่ใจร้ายนั่งกันฉับไม่มีใครลุกให้น้อง
เพราะมีแต่พวกพี่เร็วๆ
อ่ะโอเคคุณผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาแล้วครับแล้วกลับมาแก้ตัวใหม่แล้วกันนะครับคุณผู้ชมแล้วกลับมาจองโต๊ะกันใหม่ทุกวันศุกร์สองทุ่มห้านาทีโต๊ะนี้มีจองสวัสดีครับ
Who is my chef? Who is my chef? สัปดาห์หน้าเปิดศึกชี้เป็นชี้ตายระหว่างนักชิมตัวตึงแพทณปภาและใบเฟิร์นพัสกรที่มีศักดิ์ศรีเป็นเดิมพัน
แต่ผมวัดกับคุณได้เลยนะคุณแพทณปภา
ทำไมทำไม
ใครแพ้โกนหัว
แต่งานนี้ไม่ง่ายอย่างที่คิดเพราะยังมีเหล่าเชฟสุดป่วนให้ปวดหัว
ข้าวโพดเนี่ยทำไมถึงเป็น
เออ
สีนี้ทำไมถึงเป็นสีนี้
ไปทำเป็นสีน้ำเงินแล้วมันไม่น่ากิน
อันนั้นก็จริงว่ะ
อ้าวแล้วทำไมข้าวเหนียวดำสีน้ำเงินแล้วน่ากินนะทำไม
ถ้าถามผมนะหนึ่งถูกไปสองคือ
นี่คุณกำลังจะชักจูงอะไรพวกเราปะ
ไม่ผมผมก็กำลังสืบเหมือนคุณนี่แหละ
ไม่ต้องคุณอยู่เฉย
อ๋อเหรอ
ให้เป็นหน้าที่พวกเรา
ไม่ต้องพูดหรอ
แล้วถ้าถ้าคุณต้องเลือกคุณจะเลือกโต๊ะนี้ไหม
ไม่เลือก
เพราะว่า
ผมรำคาญคนคนนี้
ไม่ได้ดู แล้วแป้งไง
ใส่อะไรบ้างครับ
เออ
แป้งอเนกประสงค์ครับแล้วก็ไข่นม
นี่
ทำไมเรามีความรู้ด้านอันนี้อ่ะ
มีมีการศึกษาเรียนมาบ้างครับใช่ใช่ใช่
เขาพูดว่าโง่ใช่ไหม
บทสรุปจะเป็นอย่างไรและใครจะเป็นผู้อยู่รอดสัปดาห์หน้าห้ามพลาด
Who is my chef? Who is my chef?